<laughs> เป็นไง เป็นไงท่านผู้ชมพอได้ไหม ยัง ว่าปกตินะผม ตรงนี้ก็มีว่ะ ตรงนี้ก็มีว่ะ ถ้างั้น
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่มียาพาราเซตามอลอยู่ในมือ ทางเราจะไม่รับผิดชอบความเสียหายใดๆหากสมองของท่านได้รับการกระทบกระเทือนจากการรับชมรายการนี้ โดยที่ไม่มียาพาราอยู่ในมือสักเม็ด มีผลการวิจัยมาว่าการที่สมองของคุณได้รับการกระทบกระเทือนจากการรับชมรายการนี้ไม่ได้ทำให้หำคุณนั้นใหญ่ขึ้นแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเราถือว่าได้เตือนคุณก่อนเริ่มรายการแล้ว จบข่าว
เอาแม่ก็ก็ออกไปสองคนเรียบร้อย เนี่ยที่ผมหาห้องดีๆมันก็ไม่มีเนาะ เจ็ดคนแล้วพี่ เฮ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วท่านผู้ชม ฆาตกร <laughs> เจอเป็นไง ติดตามชมได้เลยครับ
Nope.
เราต้องทำเนียนๆกันดาวน์โหลดไฟล์อ่าฮะนี่ดาวน์โหลดไฟล์นะฮะ ก็เลยสองคนนะฮะท่านผู้ชม ห้องไฟ อ่าฮะ <laughs> เป็นไง เป็นไงท่านผู้ชม พอได้ไหม ยัง ว่าปกตินะผม ตรงนี้ก็มีว่ะ ตรงนี้ก็มีว่ะ ถ้างั้น ชนะ <laughs> เห็นไหม บอกแล้วมันต้อง อือหือ <laughs> เมื่อผมตัดคลิปไม่ได้ทำอะไรนะเออ งั้นผมทำ รอบนี้จะเป็นฆาตกรอีกหรือเปล่า แม่ ฆาตกรสองรอบแล้วเฮ้ยวันนี้ดวงดีว่ะท่านผู้ชม เราเดี๋ยวไฟก่อนเลย <laughs> เฟกทักแอดมิน แอดมินว่ะ รถขีดการ์ดว่ะเออ ตีด ตีด ตีดตีดอุ้ยไม่ได้ ทำเสร็จแล้วต่อไปตรงไหนต่อ เอ่อห้อง สอง impostor เหมือนเดิม ตรงนั้นถอด เฮ้ยเพื่อนฆ่าเราฆ่าเลยเว้ย เอาตัวไม่อยู่เลยตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว เจอสีแดงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องนั้นเหรอเนี่ย เรายังไม่ฆ่าเลยเว้ยมีเฮ้ย เหมือนว่ารอบนี้เราจะชนะอีกนะฮะท่านผู้ชมโอ้ใคร เปเปอร์นะ โอ้ ไอ หูที่ไหนมา ใครที่มีประสบการณ์ เล่น Among Us แล้วว่าไม่เก่งเหมือนผมนะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมเลยนะ เฮ้ย Apple in Sound สีเหลืองเหรอนี่ได้ได้ trust me trust me แปลว่าอะไรวะท่านผู้ชมผมไม่เก่งอังกฤษนะ <laughs> ใครที่เก่งอังกฤษก็ต้องผมบอกผมด้วยนะ ผมเล่นไม่เป็นนะเล่นเป็นอยู่แต่ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ เฮ้ยผมรอดได้ไง เฮ้ยผมรอดได้ไงท่านผู้ชมผมรอดได้ไงเนี่ย มา ตอนนี้นะผม ชิบหายแล้วตู ชิบหายแล้ว <laughs> ศพเดียว จะมีใครมาหรือเปล่านะ เฮ้ยมีคนดูกล้องอยู่เว้ย มีคนดูกล้องไว้ท่านผู้ชม เจอแน่ ใจเอ๊ะ แม่ชนะได้ไง แม่ ไม่ธรรมดาเลยนะท่านผู้ชม มาห้องเก่านะผม แม่ อะไรกันนะ เอา impostor เขาแล้วเขาต้องเป็น impostor นะผม แม่ไม่ได้เป็นเลยอ่ะ ผมว่าต้องสีฟ้าสีขาวแน่นอนเลยนะท่านผู้ชม มา ท้าอยู่ห้อง โอ ทู มากับสีแดงดีกว่านะท่านผู้ชม ด อ้าวเฮ้ย แม่มัน เฮ้ยกว่าจะขึ้นท่านผู้ชม มา มาคิดไปที่ไหนเลยเพื่อน ตามสีขาวเราเชื่อใจสีขาวดีกว่า เฮ้ยตามสีขาวดีกว่าท่านผู้ชมนะครับผม เออมันแล้วมันเป็นเหยื่อล่อเลยนะฮะ อือฮึนี่มาแล้ว เหมือนเรามา สะกดจิตยังไงไม่รู้อะท่านผู้ชม เฮ้ยเราคิดว่าจะเป็นสีแดงเป็นไหมท่านผู้ชม เราฆ่านานเราฆ่าไปแล้วเพื่อน สคริปต์ เอาเพื่อนอะ ไม่นะ เพื่อนเราขอโทษ เพื่อนเราขอโทษ อย่า เราต้องจับผู้ร้ายให้ได้ไว้ท่านผู้ชม